ท,ทั่นประโยคาวิจรทั้ลไรสำหรับวันนี้ก็อย่ขอนำพรหมิหารสี่ในพระกรรมฐานสี่สิบมาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับพรหมิหารสี่นี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงสอนไว้เพื่อแก้่รมโทสและพยาบาทด้วย อารมณ์โทสะและพยาบาทนี้เป็นเครื่องทำลายล้างความดีที่องค์สมเด็จพระจินสีเรียกว่าไฟประการหนึ่งด้วยราคะโทสะขี้ไฟกับโทสะเป,เป็นเหตุสร้างความเล่าร้อน <c oughs> แปลการบั่นทอนความสุขความเจริญของตนว่าคนใดถ้ามีโทสะความโกรธ มีเกิดขึ้นความทุกข์มันก็เกิดทุกตรงไหนก็คือทุกตรงที่เรียกว่าปรารถนาคิดจะหักล้างทำลายเขาอารม์อย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไรความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็เกิดความไม่สบายกายก็คิดเมื่อเราคิดจะหักล้างเขาก็ใช้สมองคิดวางแผน ตอนวางแผนนี่ต้องใช้อารมณ์มากดีไม่ดีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเอาอะไรดีกันไม่ได้เลยเมื่อมันกินไม่ได้หรือว่านอนไม่หลับคิดมากนอนไม่หลับก็เลยกินไม่ได้ความไม่สบายกายมันก็เกิดไม่เกิดเพราะใาศความไม่สบายใจเป็นอารมณ์เป็นทุกข์ถ้าอารมณ์อย่างนี้ไม่สามารถจะยับยั้งได้ไปทำอันตรายบุคุณอื่นเข้า รู้ว่าไปทําสิ่งที่ไม่พอใจเกิดแก่บุคคลอื่นเราก็กลายเป็นคนมีศัตรูราวนี้ก็มีทุกข์หนักจะนั่งก็ไม่สบ,บายจะนอนก็ไม่สบ,บายจะหลับก็ไม่สบ,บายจะตื่นก็ไม่สบ,บายจะไปไหนก็ไม่เป็นสุขพเพราะเกรงว่าบุคคลที่เป็นภยัยที่ที่เราไปสร้างศัตรูไว้เขาจะทําอันตรายกับเราเป็นอันว่าเราหาความสุขอะไรไม่ได้ นี่ละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายองค์สมดเด็จพระจอมไตรเห็นว่าความโกรธความย่ำบาตเป็นเครื่องบันทอนความดีนี่เประการหนึ่งคนที่มีความโกรธความย่ำบาตรต้าน,นีแก่เร็วเพราะว่าความโกรธความย่ำบาตมีความเล่าร้อนเผาผัานผานจิตใจทำให้ร่างกายสุดโทมโทมเมืม้อความคิด อารมณ์พุ่งสัน้นพุ่งพล่านคิดอยากจะทำร้ายคนอื่นทำให้ร่างกายโทมนี่อย่างหนึง่งเลยบริการหนึ่งโทมทั่าโรคภัยไข้เจ็บก็ามาเบียดเบียนกอคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับโรคภัยมันก็เบียดเบียนนี่อย่างหนึง่งเียบริการหนึ่งก็โทมเพราะถูกคนอื่นทำร้ายร่างกาย ที่บริการหนึ่งเมื่อไปทำลายร่างกายเขาเขา้าไปทำอันตรายเขาเขา้าเจ้าหน้าที่จับได้เราก็โสมเขา้าคุกเขา้เขาตารางครนี้โสมทั้งกายโสมทั้งใจโสมทั้งทรัพย์สินโสมทั้งความสุขก็รวมความว่าไม่มีอะไรเป็นความดีเมื่ออยู่็นสภาพเรามีศัตรูมากเราก็ไม่มีความสุข ูกเขาจับไปขังไว้เพราะอาศัยที่เราสร้างศัตรูไว้มากเราก็ไม่มีความสุขหรือว่าเมื่อทำร้ายเขาได้แล้วหนีหลบภัยจากการติดตามของพวกพ้องญาติพี่น้องของเขาก็ดีหนีจะเงื้อมือของกฎหมายก็ดีเราก็ไม่มีความสุขรวมความแล้วไม่มีอะไรเป็นความสุข เมื่อเหตุปัจจัยมันไม่เป็นเหตุไม่ไม่เกิดความสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหาวันีคือพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาก็ต้องการจะทรงเคราะห์ให้คนสัตว์โลกและพลโลกทั้งหมดมีความสุขแต่ถ้าว่าการทรงเคราะห์ของพระองค์นี้จะมีใครรับการทรงเคราะห์หรือไม่นั้นเป็นเรื่องของบุคคลผู้รับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใบทรงบังคับ ทรงตัดไว้เสมอว่าอาคาตาโรตถาคตาตัดว่าตถาคตนะคือพระองค์ได้แต่เพียงผู้บอกเท่านั้นคือว่าได้แต่บอกบอกแล้วจะทําตามหรือไม่ทําตามก็ตามใจไม่มีการ,ารบังคับพระพุทธศาสนาไม่คับแคบมีใจกว้างห่อให้ทําตามก็ตามใจไม่ทําตามก็ตามใจไม่เคยขัดคอใคร นี่ความจริงมด้ยกย่องาศาสนานี้ว่าดีกว่าศาสนาอื่นแต่ว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นาศาสนาอื่นก็อาจจะมีใจกว้างขวางเช่นเดียวกันนี่ต่อมาพระองค์สมเด็จพระสุนทันเห็นว่าความโกรธความเย้ยบาดเป็นการนดรอนความดีเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขตายไปแล้วก็ไม่มีความสุขแต่ความจริงเรื่องตายไปแล้วมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เรามาคิดกันในด้านปัจจุบันดีกว่าว่าเอาเมื่อเวลาอยู่มีความสุขตายไปแล้วมันจะสุขจะทุกข์ก็ช่างมันถือว่าเสมอว่าวันนี้เราเป็นคนดีเราหาปัจจัยเกิดความสุขในวันนี้สุขเพราะคุความเมตตาปราณีเกื้อกูลทงเคราะห์ซึ่งกันและกันวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่ต้องเป็นห่วง ถือวันนี้และเวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นสําคัญดีไหมที่แนะนําพวกท่านอย่างนี้บรรดาท่านนักปราชญ์หลายเห็นว่าผิดไหมเนี่ยเป็นการคัดค้านพระธรรมคาสอนขององค์สมเด็จระธรรมสามิตรหรือเปล่าความจริงถ้าจะบอกว่าคานก็ยอมรับแต่ว่าเนื้อแท้ของจิตไม่ได้คิดว่าจะคาน เห็นว่าคนทุกคนและสะที่เกิดมานี่มีแต่ปัจจุบันอดีตอนาคตในอารมณ์ของจิตไม่มีการเวลามันมีแต่อารมณ์ของจิตเราไม่มีอดีตอารมณ์ของจิตเราไม่มีอนาคตเราลงช่วยกันวินิจฉัยว่าความรู้สึกท่านมีที่จะมีความรู้สึกขึ้นในขณะนั้นมันเป็นอดีตและมันเป็นปัจจุบันแรืวเป็นอนาคต ต้นปีเราคิดอย่างนี้ปลายปีเราคิดอย่างนี้แต่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นอดีตอนาคตมันเป็นต้นปีแล้วเป็นปลายปีแลิ่มมาเรื่าพอสอนนี้พอสอนหน้าพอสอนที่แล้วมาความจริงความรู้สึกของคนมันมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความรู้สึกในปัจจุบันของร่างกาย มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอนี่เป็นความรู้สึกเมื่อวานนี้นี่เป็นความรู้สึกเมื่อเดือนก่อนนี่เป็นความรู้สึกเมื่อปีก่อนขนาดนั้นที่มันหนาวก็ดีมันร้อนก็ดีมันป่วยก็ดีมันแข็งแรงก็ดีมันเดี๋ยวนี้หรือว่าเมื่อเดือนก่อนปีก่อนรวมความว่าความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์นี่มันเป็นปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้ ฉะนั้นถ้าหากว่าเรารักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้เป็นปกติเดี๋ยวหน้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะมันไม่มีเกิ <c oughs> <c oughs> ดคลืมตาขึ้นมาวันนี้ก็เดี๋ยวนี้อยู่ไปถึงวันเริมบ่ายมันก่อเดี๋ยวนี้เย็นค่ำมันก็เดี๋ยวนี้รุ่งขึ้นถ้าลืมตาขึ้นมาใหม่มันก็เดี๋ยวนี้ก็รวมความว่าเราก็รักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้ตลอดเวลาหมดเรื่องกัน ในความดีเดี๋ยวนี้ทำยังไงในพรมิหานสี่มีสี่อย่างคือว่าท่านบอกว่าไอ้สี่อย่างนี่เป็นปัจจัยของความสุข <c oughs> ถ้าใครทำได้ถึงที่สุดแล้วสารมณ์ได้ถึงที่สุดก็ชื่อว่ามีความสุขถึงที่สุดที่สุดตรงไหนที่สุดก็คือหมดความทุกข์ไปเลยขึ้นชื่อว่าอารมณ์ของความทุกข์ไม่มีนี่จะพูดให้ฟัง อันดับแรกเอากันเบาๆก่อนขนาดเบาๆเราทำความรู้สึกเมื่อเสมอว่าเราจะรักคนอื่นและสัตว์อื่นเสมอได้รักตัวเรานี่แบบเบาๆไม่ใช่แบบหนักๆลืมมาขึ้นแต่แต่ตอนเช้าจนกวาจะหลับไปใหม่ตื่นไม่ใหม่นะตื่นเช้าตื่นดึกตื่นสายอะไรก็ช่าง พอลืมตาจากการตื่นขึ้นมามีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกคนและสัตว์ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นศัตรูสาหรับเราเรามีความรักตัวเราชั้นใดเราก็จะรักบุคคลอื่นเท่านั้นเหมือนกันเราไม่ต้องการให้ใครมาทําร้ายเราเราก็ไม่ทําร้ายคนอื่น เราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยทรัพย์สินของเราเราก็ไ so, ม so, ่ล so, really, no ักไม่ขโมยทรัพย์สินของบคคอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งความรักของเราเราก็ไม่ยื้อแย่งความรักของบคคนอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมาโกหกมดเท็จพูดคำหยาพูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมเราให้แตกเ่ากันไม่ใช่วาจาสำราคเราก็ไม่ทำอย่างนั้นแก่คนอื่น เราไม่ต้องการให้มีความเราไม่ต้องการดื่มน้ำเมาื่อยาเสพติดหรือสิ่งที่ทำลายประสาทให้เกิดความประมาทให้ประสาทมึนเมาไร้สติสัมป,ปชัญญะเราก็มายุให้ชาบ,บ้านทำแบบนั้นใจของเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็ทำด้วยเจอหน้าใครก็ยิ้มตลอดเวลา เห็นหน้าใครก็คิดว่าคนทั้งหมดเขาเป็นมิตรที่ดีสำหรับเราเขากับเรามีอารมณ์เสมอกันคือต้องการความรักเราต้องการความรักเขาก็ต้องการความรักฉะนั้นเมื่อเราพบหน้าเขาเราก็แสดงความรักด้วยความจริงใจให้ปรากฏเมื่อการเป็นอย่างนี้เจอเราเห็นหน้าใครใครเขาก็ยิ้มขอโทษเราก็ยิ้มให้แก่คนทุกคน เห็นก็คนที่มีวัยสูงกว่ามีคุณวุฒิสูงกว่ามีฐานะสูงกว่าแล้วก็ใช้อปจาย,ยนก,กรรมยกมือไหว้ทำความเคารพตามประเพณีอาการอย่างนี้ท่านหลองคิดดูว่ามันแบ่อาการของความสุขหรืออาการของความทุกข์พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าวันโกป,ป,ป,ปฏิวันทันปฏิวันทนังผู้ไหว้ย่อมไม่ได้ไหว้ตอบ บูชาลาบเตบูชาราบูชาเขาเข,า,ขาก็บูชาตอบนี่ถ้าเรายิ้มให้เขาแล้วเขายิ้มให้เราแล้วไม่ถ้ามันยิ้มยากเราก็ยิ้มบ่อยๆยิ้มแค่ยิ้มมันเขา,วาไว้ในที่สุดมันก็ต้องยิ้ม <c oughs> เราก็มานั่งวัดใจของเราการปฏิบัติธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าต้องเอาใจาของเราเป็นเครื่อวัด ว่าถ้าใครเขาเห็นเราเขายิ้มนี่เรามีความรู้สึกยังไงมันชุ่มชื่นใจไดยว่าอยากจะฆ่าคนยิ้มเส้ตายถ้าเขายิ้มวยความจริงจริงใจยิ้มวยความมีสเสน่ห์เราก็แปแล้วกว่าเกือบจะโดดจนโดยเขาไปกอดไปรัดฟัดเปลียงให้มันสมกับความดีของเขานี่ความรู้สึกเขามาเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าความรู้สึกของบรรดาท่านนั้นหลเป็นยังไงเนี่ยแต่มาไม่ทราบเราไม่รู้ที่พูดนี้ไม่เกี่ยวกับอารมณ์คนอื่นเกี่ยวกับอารมณ์คนพูดอย่างเดียวออนนี้ถ้าว่าเรารักเขาเขาไม่รักเรามันก็แปลกแ้่ก็มีเหมือนกันคนบ้าบ้าบอในโลกนี้เขาพจะหาได้คนอื่นใดที่เขาสร้างความดีให้ก็สร้างความชั่วเช่นพระเทวทัตเป็นต้น แต่ววคนประเภทนี้มีน้อยเราจะสนใจให้มากนักเราทําความดีของเราทําสร้างเมตตาจิตที่คิดอยู่ในใจแล้วก็ปฏิบัติในความรักด้วยช่วยเขามีความสุขคนถึงจะเลวแสนเลวยังไงต่อไปมันก็ทนไม่ไหวทนดีไม่ได้เมื่อทนดีไม่ได้ใจเขาก็ต้องมีความรักสักวันหนึ่งแต่เราจะหวังผลตอบแทน เราต้องการอย่างเดียวคือสร้างความรู้สึกของใจเราให้เป็นสุขเราถือว่าเรามีความรักในบุคคล,ลอื่นสัตว์อื่นไม่ทำอันตรายเขาเรามีความสุขใจแต่ผลอน,นนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเองรายการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกกรรณาสงสารรักเราไม่พออย่างสงสารด้วย หาทางช่วยเหลือตามกําลังปัญญาตามกําลังทรัพย์ตามกํกากลังกายเท่าที่จะมีอยู่เห็นใครมีทุกช่วยให้มีความสุขยิ่งขึ้นเขาหิวข้าวหิวอหารมาเราก็ให้ตามมีตามเกิดมีอย่างไงสามารถแค่ไหนช่วยแค่นั้นเอามาวัดทั้งใจเราก็แล้วกันถ้าเราได้รับความช่วยเหลือแบบนั้นบ้างเราจะมีความสุขได้ไม่ได้มีความทุกข์ เราจะรักคนที่ให้เราหรือว่าเราจะเกลียดคนที่ให้เราเอาใจเราปเป็นเครื่องวัดแต่ถ้าไปเจอคนจังไรเข้าแล้วก็ช่างเลยอย่าถือโทษโกรธเกินไป่อเราสแสดงความดีเ <c oughs> ขาเขาไม่สแสดงความดีกับเราด้วยอันนี้ก็คิดว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตก็นแล้วกันเทวทัตทำกระองค์สมเด็จพระพเกวันมากมายแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงโกรธ ต้องมีพระมหากุณาธิคุณบอกว่าเรารักเทวทัตเท่ากับรักเราหนุนลูกชายของเรานี่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเราก็ต้องทําอย่างนั้นเมื่อพระองค์ปฏิบัติมาตามนั้นเราปฏิบัติตามพระองค์เขาด่าเรายิ้มเขาว่าเรายิ้มเขาแก,กล้งเรายิ้มผลที่สุดคนที่ทําเราเขาก็จะมีผลเช่นเดียวกับเทวทัต คือมีความเร้าวร้อนในปัจจุบันและเวลาตายจากโลกนี้นั้นก็มีความเร้าร้อนในนรกแต่ว่าเราจะจะไปคิดอย่างนั้นเราคิดอย่างเดียวว่าปลีกใจของเราออกจากความทุกข์คือตั้งอยู่ในพมีหารสี่คือกุณาและเมตตานี่เป็นประการที่สองกุณาและเมตตาเป็นบัจจัย่งการผูกมิตร ดุนนายความสงสารในการเกื้อกกลูเนสร้างไม่ที่ดีอารมณ์ยิ้มคือเป็นคนใจดีก็ย่อมเป็นที่รักของบุคคลส่วนใหญ่เราถือคนส่วนใหญ่เป็นสําคัญลองดูก็ได้แต่ใครไม่เชื่อในมั่นในตอนนี้แล้วก็เอาตั้งใจไว้เลยเพราะลืมตายมาบอกวันคิดว่าวันนี้ยิ้มทั้งวันใครมาหายเป็นปกติก็ยิ้มใครเขาชมก็ยิ้ม ใครเขาตำหนิก็ยิ้มเขาใช้งานเหนื่อยก็ยิ้มใช้งานหนักก็ยิ้มลองยิ้มอย่างนี้ดูสักเดือนดูผลของความยิ้มว่ามันจะเป็นยังไงถ้าหากว่ามีคนรักน้อยเกินไปมีแต่คนเกลียดมากขึ้นแลว้วก็เลิกยิ้มได้เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีผลในข้อหนึ่งที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตัดว่าเกื้อกูลบรรดาสัตว หมายถึงคนและสัตว์ทั้งหมดให้มีความสุขตามความสามารถที่เราจะพึงทำได้ไม่นิ่งเฉยไม่นิ่งนอนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเดะเห็นเขาป่วยไข้ไม่สบายมาเอา้าไม่มียาไม่มีความสามารถก็ช่วยไปส่งหมอ <c oughs> <c oughs> ถ้ามีอะไรพยาเกื้อกูลให้บ้างมีอาหารมีสตังให้ได้บ้างเราก็ให้ตามกำลังที่เราจะพึงให้ไม่ใช่บีบคั้น ลองคิดว่าถ้าเราถูกกระทําอย่างนี้เขาบางอย่างจะเป็นยังไงเราจะรักเขาหรือว่าเราจะเกลียดเขาในการดีสามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงม,มีจิตอ่อนโยนคือมีอารมณ์ไม่อฉาดเสยยาบุคคลอื่นเห็นใครได้ดีก็ส่งเสริมความดีของเขาส่งเสริมความดีที่เ,เราพรอยินดีด้วยแต่วอย่าไปส่งเสริมเฉยๆ ส่งเสริมใช้เฉยมันไม่ขาดทุนแต่ว่ามันไม่มีกำไรเราต้องเป็นคนหากำไรกำไรที่เราจะเพิ่งได้มันจะมาจากไหนวันเขาดีแบบไหนที่เขามีความสุขเขารวยแบบไหนที่มีความอุ่นหนาฝาข้างในทรัพย์สินเขาทำยังไงเกียรติยศเกียรติศักเขาจึงเจริญเห็นเขาเข้าพลอยไม่อิฉาไมาอ่อฉาที่สยาเขาพลอย,ยินดีด้วย แต่เทว่าเราก็ต้องเอากำไรไม่ใช่เป็นนิสัยคนเอาเปรียบแต่ว่าต้องการกำไรกำไรที่จย่เพิ่งได้นั่นยังไงแต่ก็คือมองดูเี่าว่าพิจารณาให้ดีว่าผลนิ่ความดีผลนิ่ความสุขที่เขาแย่เพิ่งได้มานั่นศักดิ์ศรีที่เขาเพิ่งได้มานั่นเขาได้มาด้วยการอย่างไร วินิจฉัยได้เท่าแท้แล้วก็อย่าปล่อยวินิจฉั้เฉยๆยาใช้ปัญญาให้ได้ประโยชน์ย่องเอาความดีที่เขาก็ทํามาแล้วมาทาที่ด้วยมันจะจะได้ช่วยให้เรามามีความดียิ่งเิ่งขึ้นและสม่ําเสมอเขามันจะดีเท่าเขาหรือไม่ดีเท่าเขาก็ช่างแต่ขอผลความดีที่เขาได้แล้วให้มันเป็นผลของเราบ้างไม่ใช่ไปขอทรัพย์ขอสิน อนแนววิธีการปฏิบัติปฏิปทาที่เขาทำอย่างนี้มีประโยชน์ใหญ่คนนี้ก็มีความดีอยู่แล้วก็ไม่มีใครเขาลังเกียดว่าเราจะไปเย้อแย่งความดีที่เขาปฏิบัติแล้วนี่ไม่มีใครเขาว่ามีแต่คนเขาชอบใจเราเขาดีเราดีโลกก็มีความสุขนี่ว่ากันแบบธรมธรมดาธรรมดา ข้อดีสี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าให้มีโุเบขาถ้ากฎข้องกรรมใดมันเกิดขึ้นถ้าพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน้องจะตายตัวเราจะตายไฟมันไหม้บานเรื่องอะไรก็ตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วเราระงับมันไม่ได้เป็นไปตามกฎของธรรมดาเราก็คิดว่านี่โอ๋หนอมันธรรมดานะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยิ่งใดที่เป็นเปนแล้วอย่างนี้ก็ไม่ทําความเศร้าใจให้เกิดขึ้นมันเป็นเปนแล้วกนแล้วกันไปแล้วก็หาทางสร้างความดีต่อไปเพื่อเป็นเป็นเป็นปัจจัยของความพ้นทุกข์ในหนึ่งโลกกระทำแปดราการถ้ามันไม่กระทบกระทั่งใจความมีลาบเกิดขึ้นอย่าดีใจเกินไปเฉยๆไว้เพราะมีความรู้สึกว่าลาบมันจะต้องหมดไป ลาบหมดไปก็อย่าเสียใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเขาให้ยศถามรนดาศักด์ก็ทําความรู้สึกว่ายศถามรนดาศักดินี้ใครเขาก็หากันได้ที่ได้มาแล้วหมดยศไปทุมเถไปก็เตรียมกายเตรียมใจเพื่อความหมดยศไว้ด้วยเมื่อยศขศูนเสียไปเมื่อไรเราก็สบายใจเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าใครเข้ามาสรรเสริญเยินยอก็มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอสรรเสริญก็ยังไงแล้วเราไม่ได้ดีตามนั้นเราเป็นคนเลว <c oughs> เขาสรรเสริญว่าเป็นคนดีเราก็ไม่ดีไปด้วยถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าเราชั่วเราก็ไม่ชั่วด้วยคํานินทาเราสรรเสริญเมื่อเกิดขึ้นเราก็เฉยแต่ไม่แสดงการปฏิเสธในคำสรรเสริญเขาสเสริญแล้วก็ยิ้ม เขาเาินทาเสียดสีเราแล้วกอยิ้มซะอีกมันก็หมดเรื่องกัน <c oughs> เป็นอันว่าเราสรรเสริญคนถ้าสรรเสริญเราเรายิ้มให้เขาเขาก็ปลื้มใจนี่คนที่เขามันด่าว่านินทาเราเรายิ้มเขาก็ช้ำใจเหมือนกันช้ำใจเพราะอะไรเพราะคำนินทาด่าว่ามันไม่มีผลนักเข้านักเข้าเขาเขาี้เกียจด,ดา่าขี้เกียจว่าทนไม่ไหวเขาว่าเลิกดา่าเลิกว่าไปเองเป็นอันว่าเขาก็แพ้ไป ความจริงสิ่งนี้ไม่ได้ทํเพื่อความแพ้เพื่อความชนะเราต้องการชนะเหมือนกันแต่ไม่ใช่ต้องการชนะคนคือชนะความโกรธชนะความพยาบาทที่พูดมานี่เป็นเพียงเพ่งแค่ทำาปบนคำธรรมดาธรรมดาในด้านสมถภาวนามันดีบ้างมันก็ไม่ดีบ้างมันทรงตัวไม่อยู่ถ้าอยาทรงตัวให้อยู่จริงๆตัวท้ายนี่นีมากกว่าเบกขา อุเบกขาเราวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปดประการมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่เมื่อวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปดประการในการข่มใจเพราะเรายังไม่ได้เป็นพระรหันเรายังไม่ได้เป็นพระอนาคามีไอ้ความสะดุ้งสะเทือนจากโลกธรรมมันก็มีขึ้นได้แต่เมื่อสะดุ้งวันไหวพับจับมันกดคอเข้าไว้ ใจมันก็จะมีความสุขแต่มีความสุขอย่างใช้กําลังต้องเข้าประหัตประหารกันการรณมนั้นใช่รณมความดีครับประหารความชั่วถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็ต้องสู้กันอยู่ทุกวันทางที่ดีก็ประหารไม่พินาศไปเสียเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเอาเอาเอา,เอาเบกขาตัวนี้แหละมาเป็นสังขารุเปกขาญยาสังขารุเปกขาญยานหมายความวางเฉยในขันห้าเสียทั้งหมด ถ้าเราเฉยในขันห้าได้แล้วก็เฉยในทุกสิ่งทุกอย่างได้ <c oughs> ขันห้าของใครที่เราวางเฉยแล้วก็วางเฉยในขันห้าของเราด้วยวางเฉยในขันห้าของคนอื่นด้วยที่นอกจากตัวเราวางเฉยในขันห้าของสัตว์ด้วยแล้วก็วางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียด้วยเฉยที่ไหนเฉยที่ใจใจเฉยร่างกายมันจะแก่ก่เฉยแก่เรารู้แล้วว่ามันจะแก่ ที่าร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วยเพรรู้แล้วว่ามันจะป่วยร่างกายเขาเราจะตายก็เชิญตายเพราะรู้แล้วว่าเกิดรู้แล้วว่าเกิดมาแล้วมันก็ถอกตายถ้ามีเกิดมันก็ต้องมีตายเป็นของธรรมดาไม่สามารถจะหลีกจะเลี่ยงไปได้แล้วต่อไปก็เฉยต่อไปอีกราคะความรักที่ชาวบ้านก็พอใจกันเราก็เฉยมาเสียไม่รักเพราะจะไปรักมันทําไมมันไม่มีอะไรจรรัง,ย,งยั่งยืน ที่เราเห็น,นว่าวัตถุสวยคนสวยมันสวยไม่จริงเดี๋ยวมันก็พังมันสุดสมเราก็เฉยความโลภอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเสฐียะมั่งมีทรัพย์เหลือคณะนับเราก็เฉยมาเสียทําไมจริงเฉยเพราะไอ้ความร่ํารวยทั้งหลายแหล่เหล่านี้ไม่ได้เป็นปันจจัยของความสุขจริงๆมันเป็นความทุกตัวอย่างมีเยอะตายแล้วก็ไปไม่ได้เราก็เฉยเฉยใน้ความรวยถ้าใครเขานินทาว่าไล่ทำให้เขา ก็สะดวงสะเทือนใจเดิมนหน่ายของความโกรธเราก็เฉยมาเสอีกไฟที่เขาด่าเขาว่าเขาด่าขันห้าเขาไม่ได้ด่าเราคือจิตใต้ความหลงไหลฝ่ายฝันในอามิรคือรูปโฉมโนมพันเราก็เฉยมันคิดกว่าขันห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราอาศัยมัโชคเราพังแล้วกนแล้วกันไปแล้วมันเองก็เป็นบนจจัยของความทุกข์มันไม่ได้สร้างความสุขให้แใคร ในเมื่อกันห้ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขเรื่องอะไรท ay, ที่เราจะไปสนใจในเมื we Victor, in in Books, uh ่อเราไม่สนใจในขันห้าเราก็ชื่อว่าไม่สนใจในความเกิดเราไม่สนใจในความรักคือราคะเราไม่สนใจในโลภะคือความโลภเราไม่สนใจในความโกรธเราไม่สนใจในความหลงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่เราจะติดใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรา อย่างนี้อารมณ์ขมรนดาท่านภาษาวกคอง,องค์สมเด็จพระพุทธมีพระพ่าเจ้าที่กําลังรับฟังก็ชื่อว่าเป็นอารมณ์ข้อ,อรหันเป็นอันว่าเราเจะเริญพรม,มิหารสี่เพียงอย่างเดียวก็สามารถจะทําจิตใจให้เราเข้าสู่พระนิพพานได้ได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านเวลาหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสิทิ์ที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลจงมีแด่ท่านผู้รับกรับฟังสวัสดี